สมาชิกกลุ่มพุทธวจนะสถาบันนครศรีธรรมราชนะครับ ความดับแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมคืออริยมรรคมีองค์แปดสงสัยว่าทำไมข้อปฏิบัติหรือมรรคทั้งแปดข้อนี้ส่งผลให้กรรมดับไปได้ครับ
ส่งผลให้กรรมดับไปได้เพราะข้อปฏิบัติทั้งแปดเนี่ย เป็นไปเพื่อการละตัวตน อหังการมมังการ จะละตัวตนได้เนี่ยนะต้องมีปัญญาเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา จะมีปัญญาตรงนี้ได้ก็ต้องเห็นอนัตตาของสรรพสิ่งของขันธ์ทั้งห้า มรรคมีองค์แปดเป็นเหตุให้เห็นซึ่งอนัตตาของขันธ์ทั้งห้า ไม่เข้าใจอนัตตา ก็ต้องเห็นความดับ เห็นความดับความดับแห่งขันธ์ทั้งห้า ที่มีคนถามพระศาสดาว่าคำว่าความดับความดับคือความดับแห่งอะไรพระเจ้าข้า พระองค์ก็บอกคือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โยมจะเห็นความดับ อย่างนี้ได้ก็เหมือนคำถามเมื่อกี้นั่งอยู่ก็ดูลมหายใจอยู่กับลมหายใจเดี๋ยวก็เห็นว่าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้เกิดเนี่ย ก็เห็นละการเกิดดับ เมื่อเห็นการเกิดดับจะเข้าใจอนัตตา ทุกเขอนัตตสัญญาเห็นการดับคือทุกขังเนี่ยมากๆก็จะเข้าใจอนัตตา ว่าตัวตนมีชั่วคราว ยังไม่เห็นความดับให้เห็นอนิจจัง ลดระดับลงไปให้เห็นอนิจจังการเปลี่ยนแปลง เห็นอนิจจังการเปลี่ยนแปลงเห็นเรื่อยๆก็จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดมันจะค่อยๆ เห็นลึกเข้าไปละเอียดขึ้น แล้วก็เห็นความเป็นอนัตตาคือ สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็แตกสลาย ก็จะเข้าใจว่า เกิดปัญญาเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะขณะที่สิ่งนั้นดับไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ดับไปตามมัน ความสุขดับไปความทุกข์ดับไปเราไม่ได้ดับไม่ได้ตายไปกับความสุขความทุกข์เราก็เห็นมัน เกิดดับอยู่อย่างนี้ ตรงนี้เป็นเหตุให้ กรรมดับไปได้และกรรมคืออะไร กรรมก็คือเปรียบเหมือนผืนนา พระองค์ตรัสว่าวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช กรรมเปรียบเหมือนผืนนา ตัวผืนนาเนี่ยเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาก็ชื่อว่ามีกรรม ขันธ์ทั้งห้าผู้เจ้าดึงวิญญาณมาหนึ่ง ก็เหลืออีกสี่ขันธ์ซึ่งเปรียบเหมือนผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งในพระสูตรอื่นจะขยายความใน ผืนนาเนี่ยเชื่อมไปสู่คำว่าภพ และในพระสูตรอื่นจะขยายคำว่าภพเนี่ยไปสู่วิญญาณฐิติสี่อย่าง คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ดึงวิญญาณออกมาแล้วก็อยู่ในสี่ขันธ์ วิญญาณก็เข้าไปตั้งอาศัยในสิ่งที่เรียกว่ากรรม หรือภพหรืออารมณ์นั่นเองดังนั้นเมื่อเราเข้าใจคำว่า กรรม อย่างถูกต้องแล้วและ มรรคแปดเป็นข้อปฏิบัติเพื่อการถอนความยึดมั่น แก้ความเข้าใจผิดว่ากรรมเป็นเรา หรือขันธ์ทั้งสี่เป็นเรา และวิญญาณเป็นเรา ดังนั้น กรรมก็ดับไปได้ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องอวิชชาจะจางคลายไปหายไปในที่สุดก็ดับไป เพราะมรรคแปด เป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจ ในระบบของกรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอเข้าใจเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็จะปล่อยวางขันธ์ห้า ก็จะเข้าสู่ความเป็นอสังขตะ สภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับนั่นเองอย่างนี้
สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน เอฟ เอ คิว ข้อที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ คำค้นคือดับกรรม